รัฐบาลท่านนายกอนุทิน มีนโยบายจะเร่งแก้ปัญหากรณีพิพาทไทยกัมพูชา ด้วยแนวทางสันติผ่านกลไกการเจรจาทางการทูต ควบคู่กับการป้องกันประเทศที่เข้มแข็ง แต่จุดยืนของผู้นำยังไม่ชัดเจนค่ะ กลับไปกลับมายังไม่เห็นยุทธศาสตร์ทางการเมืองระหว่างประเทศภาพรวม ซึ่งที่ผ่านมารัฐบาลนายกแพทองธาร เน้นจุดยืนของประเทศ รักษาสันติภาพ เคารพและปฏิบัติตามกฎหมายระหว่างประเทศ ตามหลักมนุษยธรรมและข้อตกลงหยุดยิง การที่ประเทศใหญ่ที่ไม่เคยรังแกประเทศเล็ก แต่ตอบโต้เพื่อปกป้องอธิปไตย และชีวิตประชาชนตามสัดส่วนที่เหมาะสม ในเวทีต่างประเทศมาอย่างต่อเนื่อง ตั้งแต่ UNGA UNSC ICRC รวมทั้งไม่ internationalize ประเด็นความขัดแย้งให้เป็นการเมืองระหว่างประเทศ เพื่อไม่ให้ประเทศไทยเพลี่ยงพล้ำในด้านการเมืองระหว่างประเทศ รัฐบาลนายกแพทองธารได้กดดันกัมพูชาในสิ่งที่กัมพูชาทำผิด จนยอมกลับมาเจรจาทวิภาคีได้ ทั้งที่ในช่วงแรกผู้นำกัมพูชาปฏิเสธการเจรจาสองฝ่ายมาโดยตลอด ตั้งแต่เข้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ดิฉันยังไม่เคยได้ยินนายกอนุทิน ประณามการกระทำที่ไร้มนุษยธรรมของกัมพูชาแม้แต่ครั้งเดียว หรือแม้กระทั่งวันนี้ค่ะ วันที่แถลงนโยบาย ก็ไม่มีการเดินหน้าเรียกร้องให้กัมพูชามาร่วมเก็บกู้ทุ่นระเบิดเลยด้วยซ้ำท่านนายกต้องฟังข้อแนะนำของกระทรวงการต่างประเทศให้มากค่ะ ในขณะที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศ ได้ตอบโต้กับกัมพูชาในเวที UN ได้อย่างเหมาะสมและทันท่วงที แต่น้ำหนักของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศเพียงท่านเดียว ไม่เพียงพอสำหรับเรื่องนี้ เพราะท่าทีและแนวนโยบายของผู้นำคือทิศทางของประเทศค่ะ อีกประการสำคัญคำแถลงนโยบายของรัฐบาลนายกอนุทิน ที่ระบุว่าจะมีการทำประชามติเพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการพิจารณา ตัดสินใจให้ความเห็นต่อการยกเลิกบันทึกความเข้าใจ MOU ระหว่างไทยกัมพูชา โดยไม่มีการระบุถึงแนวทางในการประชาสัมพันธ์ข้อเท็จจริง ถึงข้อดีข้อเสียของ MOU เป็นการสะท้อนให้เห็นว่ารัฐบาลจงใจหรือทำไม่เป็นกันแน่ อคติทางการเมือง ความเชื่อที่ไม่มีมูลความจริง ขอท่านอย่าเอามาเป็นธงในการยกเลิก MOU เพราะจะสร้างความเสียหายให้กับประเทศในระยะยาวอย่างแน่นอน